เรามาดูวิธีการตั้งค่าการล็อกกำไรหรือการกันหน้าไม้กันนะคะ หลังจากที่เราได้มีการกดคำสั่งออเดอร์แล้วได้กำไรเกิดขึ้น เรามาดูกัน ตัวอย่างนี้เราได้มีการกดคำสั่งว่า buy นะคะ แล้วได้กำไรพอร์ตเราเป็นสีฟ้าแล้ว เราจะมีการตั้งค่า TP ตั้งค่า SL และล็อกกำไร เริ่มต้นนะคะ ให้เรากดไปตรงเส้น start หรือเส้นที่เรากดเทรดนั่นเอง แล้วเราได้กำไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วตั้งค่า TP โดยกดปุ่ม TP ค่ะ เสร็จแล้วเราเลื่อนนะคะ เส้นตั้งค่าตรงนี้ขึ้นไป ด้านบนเพราะคำสั่งของเราเป็นคำสั่งว่า buy เสร็จแล้วกดปุ่มสีฟ้านะคะ กดปรับเปลี่ยน หลังจากนั้นเราจะมาตั้งค่า SL เหมือนเดิมค่ะ ให้เรากดตรงไปเส้น start นะคะ ที่เรามีคำสั่งกดปุ่ม SL เราจะเห็นเส้นสีแดงเห็นไหมคะ เราก็เลื่อนลงมาเลยค่ะ โดยปกติเราเปิดคำสั่งว่า buy เนาะ แล้วปัจจุบันนะคะ เราจะตั้ง SL เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งค่า SL เส้นที่มันต่ำลงมากับเส้น start ที่เราเปิดออเดอร์ไปนะคะ กดปุ่มสีฟ้ากดปรับเปลี่ยน นี่คือการตั้งค่า TP SL ปกติ แต่ถ้าเราจะล็อกกำไรวิธีการง่ายๆนะคะ ให้เรากดไปตรงคำว่า SL เส้นสีแดง แล้วเลื่อนเอา SL นะคะ ให้อยู่เหนือเส้น start นะคะ แล้วไล่ขึ้นไปจนใกล้เส้นราคา ในจุดที่เรามองว่าณจุดนี้เราพอใจที่กำไรที่เราจะได้รับนะคะ แล้วเสร็จแล้วเรากดปุ่มสีฟ้าค่ะ กดปรับเปลี่ยน ระบบจะมีการบันทึกไว้ว่า คุณพอใจกำไรณจุดนี้นะคะ ราคานี้ แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่มันเกิดการที่เส้นราคาณปัจจุบันนะคะ มีการปรับเปลี่ยนจาก buy แล้วกดลงมากลายเป็น sell มาถึงเส้นราคาตรงนี้ จะเกิดการปิดกำไรณทันที หรือถ้าเส้นราคาณปัจจุบันมีการวิ่งไปถึงราคาที่เราตั้งค่า TP ไว้ ก็จะปิด TP ให้เราทันทีค่ะ แบบนี้ค่ะ มีการตั้งล็อกกำไรและตั้ง TP ไว้ด้านหน้า